สัมพ um ุทธาสาวัตถาสาวัตถาสาัตถาสาวัตถาผู้ทางสารนังขจามีผ uh uh ู้ทงสารนังขจามีธรรมังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิเจ้าควสารนังขจา मोतिया पे अमुहा गचा में गो मोतिया पे हम